อัปเดตนะคะข่าวของสาวๆ Blackpink กันสักหน่อยค่ะ สมมงเป็นวงแม่ค้าจริงๆนะคะ เจนนี่ค่ะ เธอมีการมาอัปเดตรูปภาพนะคะ ลงใน ไอ จี แบบรัวๆค่ะ ขายของให้กับแบรนด์ Hera นะคะ ที่เธอค่ะเป็น brand ambassador อยู่ค่ะ แถมยังมีการช่วยเพื่อนนะคะ อย่างคุณเซมี่แอนด์เฮสค่ะ เซเลบสาวฝั่งอเมริกานะคะ ที่ทำเครื่องสำอางออกมาขายค่ะ โดยการช่วยโพสต์โปรโมทนะคะ ลงใน ไอ จี Story แบบนี้ด้วยค่ะอันนี้ก็ไม่น่าแปลกใจนะคะ วงแม่ค้าค่ะ เธอขายเก่งอยู่แล้วนะคะ แต่น่าประหลาดใจนั่นก็คือนะคะ น้องลิซ่า Blackpink ของเราค่ะ เธอกลับมาถ่ายโฆษณาได้แล้วหรือคะ ก็เห็นนะคะเมื่อราวๆประมาณ สิบเจ็ด ชั่วโมงก่อนนะคะ มีร้านขนมเค้กร้านหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่าเซมิเค้กนะคะ บอกว่าค่ะมีคนสั่งซื้อนะคะ เค้กของร้านของเขาค่ะ ที่ทำนะคะเป็นหนังสือเค้กดอกไม้แบบนี้ค่ะ เพื่อจัดส่งไปเป็นของขวัญนะคะ สำหรับการถ่ายทำโฆษณาของน้องลิซ่า Blackpink นั่นเองค่ะ แล้วก็มีการลงท้ายนะคะว่าขอบคุณค่ะที่ไว้วางใจและก็สั่งซื้อนะคะ ฉันหวังว่าเนี่ยมันจะเป็นของขวัญที่มีความสุขและก็ล้ำค่านะคะอ่ะหมายความว่ายังไงคะ น้องลิซ่าเนี่ยเธอเริ่มกลับมาทำงานแล้วเหรอคะ หลังจากที่มีข่าวนะคะว่าเธอค่ะติดโควิดค่ะ ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ เจ็ด วันผ่านไปแล้วค่ะ วาย จี เนี่ยไม่ได้ออกมาแถลงอะไรเพิ่มเติมนะคะ แต่วันนี้ค่ะมีร้านขนมเค้กร้านหนึ่งนะโพสต์แบบนี้นะคะ คุณผู้ชมล่ะคะคิดว่ายังไง เอ๊ะหรือว่าจะเป็นเค้กก้อนเก่าแต่เพิ่งจะเอามาเล่าให้เราฟังหรือเปล่านะคะ งานถ่ายโฆษณาสินค้าอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ได้แจ้งเอาไว้นะคะ ยังไงเนี่ยก็คงจะต้องตามดูต่อไปกันยาวๆนะคะ ซึ่งถ้าเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าแล้วเนี่ยแอดจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีนึงแล้วกันค่ะ คร่าวๆนะคะก็เห็นมีความเคลื่อนไหวประมาณนี้นะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า